หนุ่มกรรชัยสารภาพตอนอายุ 23 เป็นคนยังไง วินได้ฟังถึงกับขำลั่น แน่นอนค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย นักแสดงพิธีกรหนุ่มชื่อดังมากความสามารถที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน ปัจจุบันผันตัวเองเป็นพิธีกรรายการดังทั้งรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์และโหนกระแส นอกจากนี้ก็มีช่อง YouTube ของตัวเองวันกรรชัยทอล์กที่ล่าสุดเป็นตอนของพระเอกหนุ่มสุดฮอตวิน-เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร ที่มีบางช่วงบางตอนหนุ่มวินเผยถึงธุรกิจของตัวเอง จนพี่หนุ่มเอ่ยปากชมว่าเก่ง เด็กสมัยนี้คิดไวแต่พีคสุดทำเอาหนุ่มวินและทีมงานขำลั่น เมื่อพี่หนุ่มเล่าถึงชีวิตตัวเองในอดีตตอนอายุ 23 โดยพี่หนุ่มบอกว่าเชื่อไหมตอนพี่อายุ 23 อ่ะ พี่ยังไปเที่ยวกับผู้หญิงอยู่เลย จริงๆ อายุ 23 พี่ติดหญิง พี่ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้เลย ไม่เคยคิดเลยว่าต้องทำอันนู้นทำอันนี้คิดอย่างเดียวเลยคือ วันนี้จะไปหาใคร จะต้องไปเที่ยวที่ไหน คิดแค่นี้จริงๆ นับว่าเป็นเรื่องราวในอดีตของพี่หนุ่มที่เรียกเสียงหัวเราะจากใครหลายคนได้เลยล่ะจ้า